ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง เกิดจากการรวมกลุ่มของบุคคลหลากหลายอาชีพ ต่างวัยที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อร่วมกันดำเนินกิจกรรมในแนวทางที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อชุมชน และต่อองค์กร โดยไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองในทุกระดับ บุคคลที่มีส่วนผลักดันในการก่อตั้งชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง ประกอบด้วย ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน ทั้งหมู่ 1 และหมู่ 2 ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง นายเอกอมรใจจง และคณะครูโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง ศิษย์เก่าที่เคยผ่านการเรียนโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง ตลอดจนบุคคลที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านหญ้าปล้องทั้งหมู่ 1 และหมู่ 2 บุคคลที่มีอุดมการณ์ร่วมกันในการดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ประกอบด้วย สมาชิกชมรมทุกท่าน โดยมีนายธีรศักดิ์พิทักษา ดำรงตำแหน่งประธานชมรม สถานที่ตั้งชมรมคือ โรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง สีประจำชมรมคือสีส้ม เขียว ตราสัญลักษณ์วงกลม แถบสีน้ำเงิน ตัวหนังสือสีเหลืองทอง ภายในวงกลมเป็นสัญลักษณ์ของอาคารเรียน โดยมีธงไตรรงค์ตั้งอยู่ตรงกลาง ในพื้นสีฟ้า และมีประกายแถบสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้เห็นถึงจุดเริ่มต้นของการศึกษา จุดเริ่มต้นของความรัก ความสามัคคี ที่ได้ขัดเกลาคนดีสู่สังคม และให้มีชีวิตที่ดี ดำรงอยู่ภายใต้ความรัก และสำนึกดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันก่อตั้งชมรมคือ วันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2556 วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง 1. เพื่อให้ศิษย์เก่าได้พบปะสังสรรค์ พูดคุย ปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน 2. เพื่อสนับสนุนพัฒนาด้านการศึกษา และปรับปรุงด้านภูมิทัศน์ของโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง เพื่อสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์ในชุมชน 4. เพื่อสร้างแนวทางพัฒนาการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมาชิกในชมรม สมาชิกชมรมมี2ประเภท 1. สมาชิกสามัญ ได้แก่บุคคลที่เคยศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง 2. สมาชิกวิสามัญ ได้แก่ สมาชิกสมทบ ซึ่งเป็นบุคคลทั่วไป สนใจที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในชมรม ปัจจุบันสมาชิกของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง มีจำนวนทั้งสิ้น 39 คน ทางคณะผู้บริหารชมรมใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่าน พร้อมใจกันเข้ามาเป็นสมาชิก ของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหญ้าปล้อง เพื่อรวมกลุ่มกันดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผืนแผ่นดินเกิด และสถาบันอันเป็นที่รักของเรา
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ขอมอบดอกไม้ในสวนนี้เพื่อมวลประชา
จากจุดกำเนิดเล็กๆ กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และจะผลักดันให้เกิดการพัฒนา และหล่อหลอมความรัก ความสามัคคี สำนึกรักต่อสถาบัน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของการเรียนรู้ ส่งบุคคลที่มีคุณภาพสู่สังคม เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ขอมอบดอกไม้ในสวนให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้ใค มองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแสชน เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ